ผู้ใดเอามาทีมเนี่ย เสี่ยหมู หึ ฮะ ของทหาร เอาทหารเอาทีมทั้งสี่เลยบ่
ผมบินต่ำเนอะทหาร
ฝูงบินต่ำ โอ้มาหอดพร้อมการพร้อมหยัง เอ้า ลูกชักโอ้ลูกชักเบียดเลยเนี่ย ตัวนี้เด้ หมุนได้บ่เนี่ย ถ้าหมุนได้ก็สิเอาอยู่ลองเบิ่ง บ่ติดเด้เสี่ย เกี่ยวรูดบ่เกี่ยวกับบ่รูด อ้าวมีโอกาสติดเด้เสี่ยเอาเอาซะซั่นเนาะ ไป ฮะ เอาไปโม้เบิ่งบ่ เอาก็เอาตัว ไอ้หัวมันดอก มันเป็นหัวเครื่อง นี่เหลือแต่อะไรมันเหลือแต่นี่ จักบาท
สองโล
เออ
หกสิบบาท
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา ทดสอบเครื่อง เอ่อตัดหญ้านะครับ เป็นสองจังหวะนี่แหละ งานทุกอย่างที่ได้มาเนี่ยไม่ได้สมประกอบสักอย่างนะครับ อย่างเช่นลานดึงเนี่ย ไอ้ตัวนี้เป็น ไม่รู้เขาเขียนว่า เอ็น บี สี่ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าแท้เทียมนะทำไมมัน ท็อปอะไรไม่รู้อาจจะงานเกรดงานอะไรก็ไม่รู้นะ สภาพก็ เขียนว่าอะไรมันเขียนข้างในว่าอะไร แดด แดดแดดฮูอะไรดาฮูดาซูอะไรไม่รู้ นะครับผม นะมันก็พิมพ์มันก็ตีตีไว้ทั้งสองอย่าง ตัวนี้ได้มาจากร้านรับซื้อของเก่านะครับผมดึงดูแล้วนะ ดึงดึงดีนะฮะดึงขึ้นนะครับ ดึงลานดึงเบา ถ้าซื้อใหม่ก็น่าจะหลายบาทอยู่หรอก ตาม Lazada ก็น่าจะมีนะ แท้เทียมเทียมเรื่องอะไรผมก็ดูไม่ออกหรอกนะ ถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันก็เจอ เนี่ย เจอที่ร้านรับซื้อของเก่าแหละเขาแยก บางทีก็ไปทันบ้างไม่ทันบ้างเขาก็ไปมั่วบางทีเราไปทันนะนี่เราก็ได้เฉพาะตัวนี้มานะครับ ตัวนี้เป็นของสี่หนึ่งใส่กับตัวนี้พอดีเลยนะครับ เป็นถังน้ำมัน น่าจะตรงรุ่นอยู่นะ เพราะว่ามันจะมี สังเกตมันจะเว้าเข้าตรงนี้นะใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ อ่ามันจะต้องเข้าตรงนี้เนี่ยนะ อ่ามันจะมีเหลี่ยมเข้าเนี่ยเนี่ยพอดีเลย นะครับ ทีนี้ตัวนี้นะครับ เขาบอกเป็นของฝูงบินต่ำ เขาบอกเป็นของฝูงบินต่ำที่ นำมานำมา ทิ้งนำมาขายนะครับ ถามว่า ด้วย ความที่อยากจะรู้อยากจะเห็นนะครับ จากของที่เขาทิ้งแล้วนะครับว่าสงสัยทำไมเขาถึงทิ้งนะครับ ก็มาเช็คดูบางอย่างบางระบบมันทำไมได้ดีอยู่นะ นะครับลูกก็ไม่ติดนะครับ แต่ว่าตากฝนน่าจะมีน้ำขังอยู่หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ ตัวนี้คอยก็ คอยก็มาอย่างเงี้ย สภาพหัวเทียนไม่มีนะครับ แต่ว่าสปริงตัวนี้ นะไม่น่าใช้แล้วเผื่อมันยืด ยืดอันตรายนะครับควรจะเปลี่ยนใหม่ ถามว่ามีน้ำขังไหมสนิมก็ขึ้นอยู่นะครับ สนิมก็ขึ้น เต็มเลยนะครับ อาจจะแช่ไว้พอสมควรแล้วครับผมผมเพิ่งไปเจอนะ มันก็เลยไม่ นั่นนะครับ ก็ถอดของเขามาตามนี้แหละแต่หัวคัดผมไม่เอานะไอชามคัด เดี๋ยววันหน้าจะไปขอถอดเขาอยู่ พักเที่ยงพอดีไม่มีเวลาครับผม เดี๋ยวผมจะดึงทดสอบว่ามีไฟไหมนะครับ มีไฟไหมแล้วมันทำไมถึงทิ้งนะครับมันต้องติดไหมประมาณนี้นะ อันดับแรกผมก็ยังไม่ยังไม่เปลี่ยนคอยคอยผมก็ได้มานะครับ คอยเนี่ยเขาทิ้งเขาอะไรผมก็เขียนไว้ กันลืม เนี่ย เขาบอก เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง นะ มีคอยมีอันนี้ผมก็ได้มาเหมือนกันนะครับได้มาจากร้านเศษผมไม่มีเงินซื้อใหม่ครับ แล้วผมก็มั่วๆกับร้านเศษนี่แหละครับผม มีเพื่อนถามมาเหมือนกันว่ามีเยอะไหมเครื่องตัดหญ้านะครับ ส่วนมากที่มีนะครับ พอทำเสร็จทำเป็นรูปร่างปั๊บ นะครับ เพื่อนเพื่อนอ้อมๆแอมๆแถวนี้แหละคนรู้จักกันก็ ขอแบ่งไปนะครับสุดท้ายจะไม่เหลือแล้วเนี่ย คือถ้าให้ไปแบบนี้เขาไม่เอานะครับเขาไม่เอา นะครับ แต่ว่าถ้าประกอบเป็นรูปร่างอย่างเนี้ย เสร็จแล้วเนี่ยดึงติดสตาร์ทติดนี่เขาเอานะครับ ผมว่าจะเอาตัวนี้ใส่ลองดูนะครับ ประกอบดึงดึงดูก่อนนะครับผมจะดึงดูไฟว่ามันมีไหมนะครับ มันได้พอดีนะบล็อกตัวนี้นะ มันเป็นของตัวนี้พอดีเลยนะ เห็นไหมสังเกตรูตัวนี้เวลาเวลาผมจะรู้ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ยมันจะมีสองรูเนี่ย ตรงกันเนี่ย ผมผม ตอนนี้ผมเอาแค่ดึงให้ ให้มันรู้ว่ามันมีไฟไหมแค่นั้นพอนะครับ อย่างอื่นยังไม่บ้ากันนะ เราจะ จับน็อตให้ตรงรูนะครับ ไฟมืดหรือเปล่า เออผมว่าอยู่ทำไมมันมืด พวกคอยพวกอะไรก็ยังจะใช้ของเดิมนะครับ น็อตเก่าๆนะแล้วก็หามา ใส่ได้ จับให้มันแน่นมั่นคงสักหน่อย ดีไม่ดีประกอบ เสร็จแล้วลองคลิปไปแล้วนี่ เพื่อนช่างที่จอบดูอยู่นี่ ใกล้ๆนี่ จะบอกมาลอยเอาอีกบ่เนาะ ก็ให้ไปครับผมเพื่อนมาขอแบ่งไปใช้งานก็ให้ผมก็มีหน้าที่ หาเก็บมาซ่อม นะครับหาเก็บมาซ่อมไว้เพื่อนอยากได้เพื่อนก็เอาไปทำงานเพราะเพื่อนจะไปตัดหญ้าในนาข้าวขึ้นมา เนี่ยเห็นไหม ดึงดูก่อนนะครับ ดึงดูมันติดไหม มันเขาเรียกอะไรนะลูกมันติดไหม โอ้ แจ่มเลย แจ่มเลยแจ่มเลยผมดูแรงอัดกันนะครับ ผมดูแรงอัดมันแป๊บนึง เอามือเอาไว้นี่แหละ ขออนุญาต ทำไมแรงอัดมันหลวมปึ๊ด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  ไม่มีกำลังเลยนะครับ เดี๋ยวผมไม่มั่นใจเอามืออุดมันไม่เหมือนเอาหัวเทียนใส่นะ ก่อนจะเอาหัวเทียนใส่ผมก็ จะเช็คตามของเขามาของเขามาแบบนี้นะ แต่จะหัวเทียนลอง ลองใส่ดูก่อน ไม่รู้สูตรไหนนั้นนะสูตรมันขาด คนก็เอานี้ ผมก็ ทำต่อเพื่อนเนี่ย จะดึงดูหน่อยว่ามันมีไฟไหมนะครับ ดึงตรงไหนเนี่ย ตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นโค้งเนาะ มันจะตอดมือผมไหม อันตรายไหมเนี่ยใส่ถุงมือก่อน เสียว ตอดตุ๊ด อ้าว สิบ่ได้อันนั่นบ่พี่น้องสิบ่ได้ต่อสายใหม่ติ บ่ได้ต่อสายใหม่บ่ อ่ะดึงนี่น่าจะรู้แล้ว โอ้โอเคครับเห็นแสงแล้ว มีไฟครับผม มีไฟอยู่มีไฟอยู่ มันจะดูดมือผมไหมเนี่ย นี่แหละ มีครับมีอ่ะ สรุปแล้วเครื่อง คอยไม่เสียนะครับคอยไฟไม่เสีย แต่ว่า เสียงเครื่องมันดังปุ๊บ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 ยังไงไม่รู้ เดี๋ยวผมลองขันหัวเทียนแล้วดึงก่อน ว่ามันสู้มือไหมนะครับ ถ้าไม่สู้มือนี่ก็ ถึงประกอบไปก็โอกาสติดก็น้อยนะครับ ลองดูนะครับ ขันละ มันเป็นอะไรหรืออะไรมีอะไรไปตันมันไหม สอบนะครับดึงไกลๆ ไม่ได้ครับ แบบนี้ไม่มีกำลังอัดเลย ดูมันลมออกไหม มันบุ๊บบุ๊บบุ๊บยังไงไม่รู้ แต่ว่าถามว่า มีโอกาสติดไหมนะครับ ก็ ประกอบไปมันก็ติดอยู่ครับแต่ว่ามันจะไม่แรงส่วนมากก็เจอแบบนี้ เกิดจากอะไรผมก็ยังไม่รู้นะเนี่ย เหมือนซีลรั่วหรือเปล่านะครับซีลรั่วซีลข้างข้อรั่วก็ ก็ไม่ไม่ติดนะครับ แต่ว่ามันยัง มันยังโอเคอยู่นะแต่ว่าซีล ซีลมันจะรั่วอยู่ว่า เอามืออุดไม้ใหม่ดีกว่า อุดยังไง ทำไมมันอุดไม่ได้อะ เสียบ อุดไหม คาใจมัน แรงอัดไม่ดีครับ แรงอัดไม่ดี แรงอัดไม่ดีนี่ ทำไปก็ไม่ติดแล้วครับผม ตอนแรกว่าจะประกอบลองดู หาสาเหตุก่อนครับ แรงอัดไม่ได้ แรงอัดไม่ได้ทำไปก็ไม่ติดนะครับ รื้อเลยนะครับรื้อรื้อ สุดท้ายต้องรื้อนะครับ อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ ไม่เป็นไร เก็บไว้ใส่อันใหม่ เครื่องใหม่เครื่องนี้ว่าจะ ดูซีลนะครับรื้อดูซีลก่อนนะครับ เป็นอะไรไหม เก็บไว้ นี่ก็เก็บไว้นะครับ นี่ก็เก็บไว้ใส่ตัวใหม่เดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆครับไม่ต้องกลัว งาน พวกนี้ ไหนๆก็เปิดแล้ว เปิดออกดูดีๆนะ เป็นที่อะไรกันเนี่ย ทำไมรวมรวมรับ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 ยังไงไม่รู้ ดูมันมีส่วนไหนที่ ประเก็นมันแตกมันขาดมันแลบนะ เหมือนมันมีคราบตรงนี้ก่อน ไม่รู้เดี๋ยวขันดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาท่อเสียออกก่อนนะ ท่อเสียออกก่อน มันจะออกก็ออกก็ ดูลูกช่วยกันหน่อยนะครับ ดูลูกแหวนเป็นยังไง ดู ดู ลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ผมว่าที่มันกำลังอัดน้อย ส่วนหนึ่งมาจากลูกแหวนหลวมนี่แหละ เห็นไหม เดี๋ยวผมจะลองขันดูนะครับ ว่ามันใช่ไหมนะครับ ลูกแหวนหลวมเนาะ ตัวช่วย ถ้ามันยาวอย่างนี้มันมีจังหวะกดไม่ได้ใส่ตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยกดลงไปมันจะได้มีจังหวะต่อให้มันยาวๆ แต่อย่าเชื่อผมมากนะครับผมก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้างนะครับ เวลาขันขันหลายๆฝั่งนะครับมันจะได้ เขาเรียกอะไรนะ มันจะได้ไม่ขืนกันนะครับ เวลางัดงัด อือหือ อือหือเห็นไหม อ่าจะแน่นนะ หกสิบบาทมันจะ บ่อันนั้นหรอเนาะบัดเนาะ ขาดทุนยับเยินแล้วเนาะ ไม่เป็นไร เจอบางตัวบางเสื้อก็ออกยากนะครับผม บางตัวนี่ก็ง่ายนะครับ ไอ้น็อตพวกเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไร นะบางตัวก็แต๊ก เจอบางตัวขันนี่เกลียวรูดเลยนะครับเสียไปเลย เสียดาย เสียดายเหมือนกัน ไม่รู้จะทำไงนะครับ สุดท้ายก็เสื้อตัวนี้ ถ้าสั่งลูกแหวน Lazada มา ก็น่าจะจะโอเคอยู่นะผมว่า ก็ส่วนอื่นก็ เราก็มีแล้ว แต่ว่า จับนี้ใช่ไหม เอาตัวยาวนิดนึง ตอนแรกผมหมุนดูแต่มันไม่มีตัวดึงว่ากำลังอัดมันดีไม่ดีมันก็เลย นั่นยากนะครับ ก็เลย คาดเดายาก แต่ว่า พอเรามาใส่ตัวดึงลานดึงแล้วมันก็เลยรู้ เป็นไรครับผมมันคือบทเรียนนะมันคือ มันคือการเรียนรู้นะครับมันคือการเรียนรู้มันคือการ ได้ทำในสิ่งที่เรา ชอบนะครับเราทดสอบ นะครับ หกสิบบาท บางคนก็บอกว่าซื้อเบียร์ซื้อเหล้า กินนะครับมีความสุขนะครับ ของผมหกสิบบาทมาซื้อเครื่องตัดหญ้า หัวเครื่องตัดหญ้านะครับ มันก็ความสุขของใครของมันเนาะไม่ว่ากันนะครับ ความสุขคนละแบบครับ มัน ยังโชคดีนะครับออกง่าย ออกง่าย เพราะว่าดูน็อตมันก็ไม่ถึงกับ เก่ามากนะ แต่ว่าที่หารฝูงบินต่ำน่าจะเล่นแบบ เล่นไม่พักเลยอะคิดว่า ถึงไม่พักก็อาจจะผสม สองทีหรือไม่ลืมหรือหรือไม่ก็ลืมผสมสองที อย่างน้อยตัวนี้ก็ได้คอยไฟนะครับจานไฟ แล้วก็ข้อนะครับ ก้านข้อ ก็สิ่งที่ใช้ไม่ได้ในตัวนี้ก็น่าจะเป็น เสื้อลูกแหวนนะครับ ใช้ไม่ได้นะ ได้เวลา อ่า เป็นไง โอ้โห ไม่ต้องพูดถึง นะครับ ดูดูนี่ก่อนนะ เห็นไหมเนี่ยในกล้องเห็นไหม นะครับ ถามว่ามันน่าจะไปต่อได้ไหมเนี่ย ส่วนตัวมองว่า อืม ตรงนี้มันไม่ดูดแล้วครับเนี่ย ตรงปากไอเสียเนี่ย มันเป็นมันมันสึกแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมมันสึกคนละสีคนละมุมเลยเห็นไหมเนี่ย เอามือลูบดูเป็น มันไม่เป็นแนวเดียวกันไปนะครับ มัน มันเอียงมากินข้างนี้แล้วมัน เวลา ลูกสูบเคลื่อนลงมาครับ มันก็จะไม่มีแรงดูดเท่าไหร่นะ ไม่มีแรงดูดแรง น่าจะนั่นประมาณนั้นแหละ แรงอัดจริงหรือเปล่าไม่รู้ เอ่อ ข้อนะครับก้านข้อก็ยัง ไปต่อได้นะครับก้าน ก้านแต่ว่าลูกนะครับลูกกับเสื้อนี่เห็นไหมฮะ สาเหตุมัน ก็คือ แหวนติดด้วยตายด้วย อ๋อไม่ตายอีกตัวหนึ่งติดนะอีกตัวหนึ่งติด อีกตัวหนึ่งติดเลยครับเนี่ยตัวบน ตัวล่างไม่ติดนะครับ ตัวบนนี้ติด ตัวล่างไม่ติดตัวบนติดครับ เรียบร้อยครับผมเนี่ย ของสี่หนึ่งหนึ่งครับผม ตัวนี้ก็ถามว่าเอาเก็บไว้ไหมก็น่าจะนะฮะน่าจะ เก็บไว้เดี๋ยวเผื่อมี ลูกนะครับมีลูกมีอะไรเขาเรียกอะไรนะ มีลูกมี แหวนนะครับ กับ เสื้อเนี่ยกับเสื้อตัวนี้ใหม่ เผื่อไปเห็นอยู่โรงเหล็กอะไรถ้าเจอแล้วก็อาจจะนะครับ เอามาทำหรือคิดจะทำก็ นั่นแหละ ยี่ห้ออะไร ไฮมาไฮมาอะไรใช่ไหม อ่ะ หรือว่าเครื่องนี้ไม่ได้ไปต่อนะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับ แต่คลิปหน้ามีอะไรก็ เดี๋ยวมาถ่ายทำให้ชมใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ